สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป จับชุดหวย2ตัวล่างตรงๆนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดนะคะ เริ่มเข้างวดแรก1มิถุนา2563ถึงงวดวันที่1สิงหา2563งวดวันที่16สิงหา2563จะเป็นงวดที่6นะคะ จับชุดหวย2ตัวล่างจะใช้2สูตรชนกันนะคะ สูตรที่1จะใช้หลักแสนนะคะ หลักแสนรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10รางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่3บวกด้วย2คงที่ทุกครั้งนะคะ สูตรที่2จะใช้หลักแสนรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10รางวัลที่1บวกด้วยหลัก10 2ตัวล่าง บวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่2บวกด้วย2คงที่ทุกครั้งนะคะ จะได้เท่ากับเลขเด่นนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่ม1มิถุนา63ใช้งวดวันที่15กรกฎาคม63ตั้งนะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ14 14บวก9เท่ากับ23 23บวก2เท่ากับ25 25ใช้ตัวท้ายคือเลข5บวกเพิ่มไป4แต้มนะคะ5บวก4เท่ากับ9บวกเพิ่มไป2แต้มนะคะ9บวก2เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป1แต้มนะคะ1บวก1บวก1เท่ากับ2สูตรที่1นะคะจะได้เลขเด่น5 9 1 2สูตรที่2 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11 11บวก8เท่ากับ19 19บวก2คงที่ เท่ากับ21 21ใช้ตัวท้ายคือเลข1บวกเพิ่มไป3แต้มนะคะ1บวก3เท่ากับ4บวกเพิ่มไป1แต้ม4บวก1เท่ากับ5บวกเพิ่มไป2แต้ม5บวก2เท่ากับ7 นี่คือสูตรที่2นะคะ จะได้เลขเด่น 1 4 5 7 มาจับคู่กันนะคะ 51 54 55 57 91 94 95 97 11 14 15 17 21 24 25 27 งวด 1 มิถุนา 2563 2ตัวล่างเลขที่ออก 2 4 2 4 เข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ 2 4 เข้าตรงนะคะ 1 มิถุนา 2563 2 4 เข้าตรงๆนะคะ ไปต่อนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 2563 8บวก6เท่ากับ 14 14บวก7เท่ากับ 21 21บวก6เท่ากับ 27 27บวก2เท่ากับ 29 บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น 13 ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข 5 บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข 6 สูตรที่2 8บวก6เท่ากับ 14 14บวก2เท่ากับ 16 16บวก6เท่ากับ 22 22บวก2เท่ากับ 24 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น 7 บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น 8 บวกเพิ่มไป2แต้มเป็น 10 ใช้ตัวท้าย มาจับคู่กันนะคะ 94 97 98 90 34 37 38 30 54 57 58 50 64 67 68 60 นะคะ 1 มิถุนา 2563 2 ตัวล่างเลขที่ออก 6 4 6 4 มีนะคะ เข้าตรงๆนะคะ 6 4 เข้าตรงนะคะ งวด 16 มิถุนา เข้าตรงๆเลยนะคะ ผ่านไปแล้ว2งวด เข้าตรงทั้ง2งวดนะคะ ไปกันต่องวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 5บวก6เท่ากับ 11 11บวก7เท่ากับ 18 18บวก2เท่ากับ 20 20บวก2เท่ากับ 22 ใช้ตัวท้ายคือเลข 2 นะคะ บวกเพิ่มไป 4 แต้มเป็นเลข 6 บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็นเลข 8 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็นเลข 9 สูตรที่ 2 นะคะ 5บวก6เท่ากับ 11 11บวก6เท่ากับ 17 17บวก8เท่ากับ 25 25บวก2เท่ากับ 27 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 3 แต้มเป็น 10 ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็นเลข 2 บวกเพิ่มไป 1 แต้มนะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็นเลข 1 เลข 1 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก 2 แต้มเป็นเลข 3 มาจับคู่นะคะ 2 7 20 21 23 67 60 61 63 87 80 81 83 97 90 91 93นะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก8 3 8 3มีนะคะ เข้าตรงนะคะ8 3 1 กรกฎาคม63เข้าตรงๆนะคะ ไปต่อกันที่16 กรกฎาคม63 3บวก5เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ16 16บวก2เท่ากับ18บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น12ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป2แต้มเป็น4บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น5สูตรที่2นะคะ3บวก5เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ16 16บวก9เท่ากับ25 25บวก2เท่ากับ27ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น10ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไป1แต้มนะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1บวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข3จับคู่กันนะคะ8 7 8 0 8 1 8 3 2 7 2 0 2 1 2 3 4 7 4 0 4 1 4 3 5 7 5 0 5 1 5 3นะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก5 3 53 เข้านะคะมีนะคะเข้าตรงๆ53นะคะ เข้าตรงๆนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะงวดวันที่1 สิงหา 2563 คืองวดที่ผ่านมานะคะ8บวก8เท่ากับ16 16บวก6เท่ากับ22 22บวก8เท่ากับ30 30บวก2เท่ากับ32 32ใช้ตัวท้ายคือเลข2บวกเพิ่มไป4แต้มเป็นเลข6บวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข8บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข9สูตรที่2นะคะ8บวก8เท่ากับ16 16บวก5เท่ากับ21 21บวก3เท่ากับ24 24บวก2เท่ากับ26ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป3แต้มเป็น9บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข2มาจับคู่กันนะคะ2 6 2 9 2 0 2 2 6 6 6 9 6 0 6 2 8 6 8 9 8 0 8 2 9 6 9 9 9 0 9 2นะคะ1 สิงหา 2563งวดที่ผ่านมานะคะเลขที่ออก9 2 9 2มีนะคะเข้าตรงๆนะคะ92 เข้าตรงนะคะ ผ่านไปแล้ว5งวดนะคะ5งวด เข้าตรงทุกงวดนะคะ ตั้งแต่1มิถุนายนนะคะ เข้า24ตรง64ตรง83ตรง53ตรงนะคะ1สิงหางวดที่ผ่านมาเข้าตรงนะคะ ไปต่อกันที่งวดวันที่16สิงหา2563คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ5บวก9เท่ากับ14 14บวก1เท่ากับ15 15บวก7เท่ากับ22 22บวก2เท่ากับ24บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป2แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1สูตรที่2 5บวก9เท่ากับ14 14บวก9เท่ากับ23 23บวก7เท่ากับ30 30บวก2เท่ากับ32ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะ บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น5บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น6บวกเพิ่มไปอีก2แต้มเป็นเลข8ได้เลขเด่น2 5 6 8นะคะสูตรที่2จับคู่กันนะคะ4 2 4 5 4 6 4 8 8 2 8 5 8 6 8 8 0 2 0 5 0 6 0 8 1 2 1 5 1 6 1 8นะคะนี่คืองวดวันที่16สิงหา2563จะไปต่อเป็นงวดที่6นะคะจับชุดหวย2ตัวล่างตรงๆสูตรนี้6งวดที่ผ่านขออภัยค่ะ5งวดที่ผ่านมานะคะเข้าตรงทุกงวดนะคะ16สิงหา 2563 ได้จับชุดหวย2ตัวล่างตรงๆ16 ชุดนะคะ 16 ชุดไม่มากจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่จะนำไปใช้นะคะ ก็หาเลขเด่นๆมาเทียบ หาตัวดับที่เข้าดีๆมาตัดนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้นะคะ ก็ควรพิจารณาให้ดีๆนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ